สวัสดีครับ สวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม บัดนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบห้า ข้าพเจ้านาย Wanchana พุทธธงชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจีรังปรินิพพุตโต คุเนหิทระมาโนทานิ ปรมีหิจัตถิสติยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธารวิสเมยะขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติระตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุ วิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัปปะวตัง อสุมิตยัมหิปิ ตะเถวะยะถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัทถัง วินยูหิปันติตะชเนหิวิชัญญารูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปรัพพนียัง เกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มะนะสิสุทธปสาทะฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสสยัตถัง สัมมากิเลสมะละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังรัตนะรัต ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุ นมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตา ตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสสะ ยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตะเย ปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโท สามังวพุทโธสุคโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถันจะวินายะกันจะ ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทรสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุกินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปะทารังอุปสันตะทาหังตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสะปา ปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายรัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตตยัสสะปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปาสาเรยะปาสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถิวะเนตา นิคะเหตวาอิริยานิรขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรังกตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะถาปิ มยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาสาธุกังมนสิกาโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตัทโวจะสิโลกมนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสียวสันลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตะโตอมันตยิสัจฉาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุสุตวาพุทธัสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสาสนังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาภูตะอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังคิตายิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตะสหัสสาวยขาภุมมากปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสโนมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสเปติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสเปติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสเปติงวนังคุมพิโรราชาไคโคเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติคุมพิโรราชาไคโคโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติคุมพันธานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันจตาจตุโรทิสาทันทัลมานาอัฏฐังสุ วเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอังคูวันจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโรกามะเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิกโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานะอธิกามุงภิกขุนังสเปติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพะลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภะอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหายันตา นาคาสุปันนาสรามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุรา ธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหานาราโทนมุจิสหะสัตตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสมัยหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสเปติงวนัง อาโปจะเทวาปัจจวีสเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยัส โสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันท มาคูปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหากาวะสุนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสรากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาคูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอธิตกาจโรชจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกา สุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสรากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสรากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหะโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สถามตาหารักชามิสกาจะยัสสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสรากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยัสสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสรากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวานิโนนามันวะเอนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมนาสวังทะเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาจิตังสุพมมาประมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิจมากายโยยัสสเสโส ทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสรพมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกนะหัสสะมันทิยัง เอถะคณหัตถะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุญจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเทระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโก ตถาโสปจุทาวติสังคุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเคหิปกาโมเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิหิตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตสเนสุตาติ